หนึ่งชีวิตที่พระเจ้าให้มา เราคงไม่รู้ว่า มีเวลาที่เหลือเท่าไหร่ วันนี้ ทั้งร่างกายจิตใจ ขอมอบทั้งหมดไว้ให้กับพระองค์ แบกกางเขน มันไม่เคยง่ายดาย มันคืองานยิ่งใหญ่ ที่พระองค์มอบไว้ให้เรา พรุ่งนี้ ร้อนหรือจะเหน็บหนาว ทุกเรื่องราวยังมีพระองค์อยู่ข้างกาย บากบั่นทำด้วยใจสุดแรงกำลัง เพราะความรักนำฉันให้ก้าวต่อ ลืมที่เคยท้อ ลืมที่ผ่านพ้น น้อมตัวก้าวออกไป จะรับใช้ด้วยใจ ทำตามพระองค์ ใช้ชีวิตประกาศความรักยิ่งใหญ่ เรากำลังวิ่งแข่งไปสู่เส้นชัย เพื่อจะรับรางวัลของเรา